แล้วนี่คือวิธีการทำให้มือที่ 3 ออกจากชีวิตครอบครัวของคุณ ก่อนที่จะไปลงลึกถึงเนื้อหาครูคมต้องบอกข่าวดีกับคุณก่อนครับว่ามันมีงานวิจัยนะครับ support ว่ามากกว่า 55-75% ของชีวิตคนเป็นมือที่ 3 สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตมักจะประสบความล้มเหลวในด้านการงานการเงินและแทบทุกๆด้านรวมถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เอ้ยฉันรู้สึกว่าเจอคนหลายใจเขามีมือที่3ต้องการตัดเลยครับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะครับบางคนเช่นมีบ้านมีภาระพันธะหนี้สินมีลูกนู่นนี่นั่นต่างๆต้องการกำจัดมือที่3คุณต้องใช้3เทคนิคนี้เทคนิคที่1นั่นก็คือคุณต้องมีความเย็นถ้าวันนี้คุณรู้ว่าแฟนเนี่ยมีมือที่3มีกิ๊กมีน้อยมีชู้ต่างๆคุณต้องมีความเย็นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีความเย็นชีวิตคู่ของเราก็จะพังก่อนที่แฟนของคุณจะพังกับมือที่3คุณต้องมีการตระหนักกันก่อนครับว่าเฮ้ยปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเขาหรือมันเกิดจากเราหรือจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายหรือจริงๆแล้วมันมีคนนอกเข้ามาด้วยหรือจริงๆแล้วมันมีพ่อแม่ของเราเข้ามาด้วยหรือจริงๆแล้วมันมีเรื่องลูกมันหลายอย่างเป็นองค์ประกอบของสถาบันครอบครัวครับข้อที่2คือให้คุณมีความเงียบเวลาที่แฟนมีมือที่3ให้คุณมีความเงียบครับคุณดูก่อนครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับคุณดูก่อนครับว่าเขามีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับคุณค่อยๆดูกันไปนะครับคุณไม่ต้องใช้เวลานานนะครับในการดูแต่ว่าให้เราใช้เวลาเงียบนิดหน่อยเพราะคนที่เงียบกว่า ชนะเสมอถ้าคุณอยากรักษาความสัมพันธ์เอาไว้มันต้องเดินเกมอย่างมีกลยุทธ์ชั้นเชิง4นะครับคุณต้องมีความปั่นนะครับเวลาที่คุณเงียบคุณจะมีคุณจะคิดกลยุทธ์วิธีการการ action การลงมือทำคุณรู้ว่าคุณต้องพูดอะไรคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรคุณรู้ครับว่า step ต่อไปคุณต้องเดินยังไงยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณแทรกมันไม่รู้ครับว่าเขาเป็นกิ๊กเป็นชู้เป็นน้อยกันนะครับเวลาแฟนอยู่กับคุณให้คุณถ่ายรูปมีความสุขซึ่งในระยะนี้แฟนจะไม่กล้าห้ามคุณโพสต์ลงโซเชียลนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะผิดสังเกตไงเขากลัวคุณรู้ครับเขายังหลบหลบซ่อนๆเขายังเกรงใจคุณเพราะงั้นคุณต้องใช้จุดที่เขาเกรงใจคุณให้เป็นประโยชน์นะครับสิ่งนี้เวลามือที่3เข้ามาเขาจะรู้สึกว่าโอ้ตัวเองเป็นคนนอกเขาจะรู้สึกว่าทำไมคุณถึงไปถ่ายรูปกับเขาทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นทำไมคุณถึงทำอย่างนี้แล้วเขาจะมีอาการประชดประชันทะเลาะกับแฟนของคุณเองเผลอๆเดี๋ยวเขาจะบล็อกกันเองเผลอๆเดี๋ยวเขาจะท้าเลิกกันเองเผลอๆเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ให้คนสองคนมีปัญหากันเองแต่คุณต้องเดินเกมอย่างมีกลยุทธ์ชั้นเชิงถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ